สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในการที่นายเจินดึกเลืองอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 พณท่านนายเลืองเกืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายเจินดึกเลืองอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามผู้นำที่ได้รับความชื่นชมและความเคารพยกย่องอย่างกว้างขวางในความชาญฉลาดและความสามารถในการบริหารประเทศอันนำไปสู่ความก้าวหน้าที่สำคัญของการปฏิรูปและการฟื้นฟูประเทศ ทั้งยังได้เสริมสร้างบทบาทและสถานะอันทรงเกียรติของเวียดนามในสายตาของนานาประเทศ ประชาชนชาวไทยยังคงระลึกถึงการมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งของท่านอดีตประธานาธิบดีเมื่อปี 2541 ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาสำคัญของการกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและประเทศไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียผู้นำผู้ซึ่งเป็นที่เคารพรักของประชาชนชาวเวียดนามทั้งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในนามของประชาชนชาวไทยมายังพณท่านตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีและประชาชนชาวเวียดนามต่อการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ วันนี้เวลา 14:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายศิวนาถ ฤชุพันธ์นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงร่วมรับฟังการบรรยายการนำเสนอผลความสำเร็จในการวิจัยทางเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
วันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13:56 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โดยมีนางสาวอุศนาพีรานนท์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา พร้อมด้วยศาสตราจารย์ฟองซัวเบลองเช ผู้แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเจนีวา ผู้บริหารและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเจนีวา เฝ้ารับเสด็จ และต่อมาองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังชั้นหนึ่ง อาคารคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยเจนีวาเฝ้าฉายพระรูปด้วย จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมทรงร่วมรับฟังการบรรยายแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับผลความสำเร็จในการวิจัยทางเคมีและเภสัชวิทยาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเจนีวา เพื่อแบ่งปันแนวทางการวิจัย ที่อาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพัฒนาประสบการณ์และความก้าวหน้าในงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่มีการพัฒนาด้านการวิจัยเคมีในการแยกและสกัดสารสำคัญที่อยู่ในพืช และสิ่งมีชีวิตอื่นในธรรมชาติ ตลอดจนฤทธิ์ทางยาของสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จนได้สารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านแบคทีเรีย และสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยมุ่งหวังเพื่อใช้เป็นยาในทางการแพทย์ต่อไปในอนาคต ซึ่งมหาวิทยาลัยเจนีวา มีคณะเภสัชศาสตร์ที่เป็นเลิศในด้านการวิจัย สาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ และเชี่ยวชาญการศึกษาค้นคว้าสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ โดยมีหน่วยวิจัยสำคัญได้แก่ หน่วยวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ มีศาสตราจารย์ชองลุก วูฟเฟนเดอร์ เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัย ซึ่งมุ่งเน้นการศึกษาสารประกอบต่างๆ ด้วยกระบวนการเมตาโบโลมิกส์ ซึ่งใช้เครื่องสกัดสาร แยกสาร เพื่อให้ได้องค์ประกอบต่างๆ และใช้เครื่องมือเพื่อวิเคราะห์โครงสร้างของสารบริสุทธิ์ กระบวนการดังกล่าวนี้จะนำไปสู่การค้นพบสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่นสารต้านจุลชีพ สารต้านมะเร็ง และทราบถึงกลไกการเปลี่ยนแปลงสำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต ส่วนงานวิจัยเภสัชเวช มีศาสตราจารย์มูเรียล คูเอนเด เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัย มุ่งเน้นการค้นหาและศึกษาสารธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งและปรสิต ปัจจุบัน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา มีความร่วมมือด้านการวิจัยกับสถาบันการศึกษา และภาคอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก โดยผลงานวิจัยทางด้านเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ นำไปสู่การค้นพบสารสำคัญที่มีความเป็นไปได้ในการพัฒนาเป็นยาใช้ในทางการแพทย์ในอนาคต ซึ่งการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเจนีวา สอดคล้องกับพระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่เชื่อมโยงระบบสาธารณสุขของมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน ทั้งนี้ทรงเป็นนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเคมี และทรงเล็งเห็นถึงการวิจัยด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จะสามารถนำไปสู่การค้นพบตัวยาใหม่ ที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ CRI ที่มุ่งเน้นการวิจัยขั้นสูงด้วยมาตรฐานสากล ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลก ด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากร และงานวิจัย วิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาทางวิชาการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยา ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา สำหรับการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ในห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัย ทรงมีบทบาทสำคัญในการศึกษาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และทางเภสัชกรรม มุ่งเน้นการผสมผสานภูมิปัญญาไทยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยการศึกษาสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่แยกได้จากพืช โดยนักวิจัยในสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ทำการศึกษาสารสำคัญจากต้นหลงไหล ปลู มะนาวปี๊ด เถาสยาม ดีปลากั้ง น้ำเต้าน้อย รวมถึงพืชชนิดอื่น โดยพบว่าสารสำคัญที่แยกได้มีฤทธิ์ทางชีวภาพ ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆที่สำคัญ รวมถึงพบว่าสารบางตัวมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา นอกจากนี้ เมื่อทำการแยกสารต่างๆที่ได้จากธรรมชาติแล้ว ยังนำสารเหล่านี้มาทำการปรับปรุงโครงสร้างโดยใช้กระบวนการทางเคมีสังเคราะห์ เพื่อทำการศึกษาความสัมพันธ์ด้านโครงสร้างของสารประกอบที่เกี่ยวข้องกับการออกฤทธิ์ทางชีวภาพของสารเหล่านั้น รวมถึงการใช้คอมพิวเตอร์ในทางเคมี เข้ามาร่วมประมวลผลเพื่อศึกษาในระดับโมเลกุลในการออกฤทธิ์ของสารกับเอนไซม์สำคัญ ซึ่งจะสามารถนำไปพัฒนาสู่โครงสร้างที่เหมาะสมในการออกฤทธิ์ทางชีวภาพได้ดีขึ้น ดังจะเห็นได้ว่ากระบวนการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นั้นส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์ไทยอันเป็นประโยชน์ต่อทางการแพทย์และเกิดการพัฒนายาจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยได้มาตรฐานตามขีดความสามารถในฐานะ องค์กรที่มีบทบาทสำคัญระดับชาติ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันผลงานวิจัยสู่นานาชาติมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การบรรยายองค์ความรู้ทางวิชาการ ด้านการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเจนีวาถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้าไปอีกขั้นในวงการวิทยาศาสตร์ไทย ที่จะเปิดโอกาสในการสร้างความร่วมมือระหว่างบุคลากรนักวิจัยและการพัฒนาการเรียนการสอนระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของทั้งสองสถาบัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติขั้นสูงเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและมนุษยชาติอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวลา 18:37 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนดัดดรุณีอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนดัดดรุณีซึ่งได้น้อมนำหลักการโครงการ To be Number One มาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียนให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกสร้างเสริมแรงบันดาลใจให้เกิดการตระหนักรู้เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นด้วยความร่วมมือจากคณะครูผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานต่างๆในปี 2567 ชมรม To be Number One ของโรงเรียนจึงได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เปิดให้บริการมาแล้ว 5 ปี มีบริการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง การพัฒนา EQ และกิจกรรมสร้างสุขที่มีรูปแบบพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน มีกิจกรรมที่ได้รับความสนใจ ได้แก่การทำกุญแจจากลวดกำมะหยี่ การรีไซเคิลจากวัสดุเหลือใช้ การทำแบบจำลองสัญญาณไฟและแผ่นดินไหว การทำอาหารว่างและของกินเล่น เช่นข้าวเกรียบมะระ มะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่าง ซึ่งนอกจากเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ยังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ ปัจจุบันจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัด To be Number One กลุ่มต้นแบบระดับเพชร มีอำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอ มีชมรมครบทุกประเภท 712 แห่ง มีชมรมอยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับเพชร 1 แห่ง ต้นแบบระดับทอง 4 แห่ง และต้นแบบระดับเงิน 5 แห่ง ซึ่งเกิดจากการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2546 ด้วยสโลแกน ลูกหลวงพ่อโสธร ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ภายใต้ 3 แผน 3 ยุทธศาสตร์ 9 ตัวชี้วัดความสำเร็จของจังหวัด เพื่อสร้างกระแส สร้างภูมิคุ้มกัน พัฒนาศักยภาพและคุณภาพเยาวชนให้เป็นคนรุ่นใหม่ ที่เชื่อมั่นและมีความภาคภูมิใจในตนเอง สนับสนุนให้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ รวมถึงสร้างความเข้าใจ ยอมรับ และให้โอกาสผู้ใช้ยาเสพติดกลับมาเป็นคนดีของสังคม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงิน เพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดฉะเชิงเทราเรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทราที่เคยก้าวพลาดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเฝ้า โดยทรงให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทรงเป็นกำลังใจให้สมาชิกไม่กลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมีพลังใจในการเดินตามความฝันของตนเองได้สำเร็จ พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราส่งประกวด To be Number One Idol To be Number One Teen Dancer Size ระดับจังหวัดและระดับภาคทุกปี ส่งผลให้มีสมาชิกชมรม To be Number One มากกว่า90%ซึ่งเพิ่มขึ้นทุกปี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดนิทรรศการและการเสวนาร่างรัฐในรอยพระร่วงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 13:25 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์สำนักหอสมุดแห่งชาติทรงเปิดนิทรรศการร่างรัฐในรอยพระร่วงเนื่องในโอกาสพิเศษ3วาระคือครบรอบ 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และ100 ปีวันสถาปนา พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี พุทธศักราช 2568 โดยมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา และมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจัดขึ้น เพื่อแสดงพระบรมราโชบายด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะการสร้างประเทศไทยให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งได้ส่งพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องเที่ยวเมืองพระร่วง ถือเป็นพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า จากนั้นทรงฟังการเสวนาในหัวข้อร่างรัฐในรอยพระร่วง ซึ่งนำเสนอคุณค่าของพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วง ในฐานะเอกสารประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ และพัฒนาพื้นที่แหล่งมรดกโลก เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ตลอดจนเป็นแบบอย่างของกระบวนการศึกษาการเรียนรู้ และการทำความเข้าใจความเป็นไทย อันเป็นรากฐานสำคัญของการก่อร่างสร้างไทย ผู้ที่สนใจเข้าชมได้ถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศ การแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge 2025 วันนี้ที่อาคารสสปาถศาลาสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลา 15:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัมพล กิตติอัมพล องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศ การแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge 2025 ซึ่งสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 ภายใต้แนวคิด Growing Impactful Ventures มุ่งสนับสนุนให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้คนรุ่นใหม่นำเสนอแนวคิด สร้างเครือข่าย และต่อยอดสู่เวทีระดับโลก ทั้งยังเป็นเวทีให้นิสิตนักศึกษาร่วมแสดงศักยภาพ และประชันความคิดแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลก ปีนี้มีทีมสมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 308 ทีม จาก 82 สถาบันอุดมศึกษาทั่วโลก ทีมชนะเลิศจากการแข่งขันได้แก่ทีม MapLab จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา จบข่าวในพระราชสำนักแล้วอีกสักครู่กลับไปที่คุณพิมพิมลและคุณวรรณวิสา ช่วงนี้ดิฉันออนศินีอมรโมลี สวัสดีค่ะ